สวัสดีนะครับมาอีกรอบปลั๊ก คาวาซากินะครับKLX 150นะครับมีอะไรที่เราถอด แกะสายไฟเพิ่งได้นะครับเพิ่งมีเวลาว่างนะครับวันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้ว นะมาดู KLX ดังรูปนะครับชุดมัดไฟเขาเป็นยังไงดูดิวนะครับ ก็จะเป็นมัดไฟนะครับมาอย่างนี้เลยปื๊ดอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น มัดไฟแสงมัดไฟชาร์จอยู่ในตัวนะครับมัดไฟแสงมัดไฟชาร์จอยู่ในตัว ตัวนี้นะครับเป็นกล่อง DC นะครับพัสเซอร์มีเส้นเดียวด้วยนะ พัสเซอร์มีเส้นเดียวด้วยนะครับ พัสเซอร์งามๆกันเลย นี่ นะครับเป็นระบบคาบูนะครับมันง่ายนะครับสายแต่ว่าสีมันอาจจะสับสนดูคล้ายกับ Honda Yamaha คาวาไหม นะครับตัวนี้มันคาวาอยู่แล้วนะซูซูกิไหมมันจำโค้ดสีไม่ได้พอเราลื้อเราไปปั้นเราไปไล่ดูตัวนี้เสียไล่ยังไงเช็คยังไงเดี๋ยวดูคลิปวาดตัวนี้เสร็จก่อน นะครับ ชุดไฟที่มันขึ้นมานะครับจากเครื่องของเราเลยนะครับชุดนี้ นะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะที่ขึ้นมา ผมก็จะปิดฝาครอบก่อนนะครับปิดฝาครอบไว้ ไม่ได้ถอดมีแต่สายออกมามีสายอะไรบ้าง นะหลักๆเลยที่มันขึ้นมานะครับก็จะมีกล่อง CDI กล่อง CDI ตัวนี้กล่องใหญ่ด้วยนะครับกล่อง CDI กล่อง CDI เขาจะมีด้วยกันอยู่นะครับ5เส้นนะครับมีเส้นอะไรบ้างนะครับ5เส้น2 3 4 5นะ5เส้นไปไหนทำอะไรนะครับแล้วก็จะมีคอยนะคอยจุดระเบิด ของเรานี่หน้าตาของคอยเริ่มคุ้นแล้วนะครับ ไปอย่างนี้นะครับ ถ้า EP แรกมันเต็มเกิน4นาทีระบบเขาจะตัดแล้วต่อตาม EP 2 คลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ฝากไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับ นี่มาดูกัน อ้าว หลักๆเลยนะครับก็จะมีแผ่นชาร์จนะครับแผ่นชาร์จ เราอย่างนี้ปั๊บนะครับแผ่นชาร์จเรา มัดไฟที่มันขึ้นมานะครับกล่อง CDI เนี่ย CDI นะครับ สายไฟที่ขึ้นมาจากพัสเซอร์เส้นเดียวนะครับมันจะขึ้นมาอย่างนี้มาเส้นเดียวมันจะ ตืดมาเลยนะครับตืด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 เข้ามาปั๊บเข้ามานี้มันสีอะไร นะครับโดยส่วนใหญ่พัสเซอร์เส้นเดียวมันจะมาสีนี้นะครับแต่เราต้องจำนะตัวนี้จะเป็นคาวาซากิ นะครับนะคาวา นะครับคาวาซากินะครับคาวาซากิของ K นะครับ LX 150นะครับ150เนี่ย อย่างนี้นะ เส้นนี้ที่ขึ้นมา pulser เส้นเดียวเนี่ยนะครับนะ pulser เส้นเดียวนี่จะเป็นน้ำเงินเหลืองนะครับ นะน้ำ เงินแล้วก็แถบเหลืองนะแถบเหลือง ตัวนี้คล้ายกันกับ Honda เลยง่ายเส้นเดียว pulser มีเส้นเดียว ต่อมามัดไฟนะครับมัดไฟเนี่ยมันมี2เส้น นะครับไปที่แผ่นชาร์จตืดเข้าไปเส้นที่1ตืดเส้นที่2 2เส้นนี้เป็นไฟ AC นะ ไฟ AC นะครับ ไฟ AC ขึ้นมามันจะเป็นสีขาว นะครับกับ ขึ้นมามันจะเป็นสีขาวกับสีเหลืองนะครับ สีเหลือง นะขาวนี้มันจะแถบหน่อยนะครับมีแถบแดงนิด แถบแดงเล็กๆนะครับเหลืองเลยขาวแถบแดง นะจะตรงสีมี3เส้นนี้ที่ขึ้นมาและเส้นที่4จะเป็นเส้นของที่มันฝาครอบเข้าไปจะเป็นเส้นของ ไฟเกียร์ว่างนะครับตัวนี้ไฟเกียร์ว่างเส้นเดียวออกมานะ จะไปหน้าปัดไฟเกียร์ว่างเป็นให้สัญญาณนะครับบูทนี้จะเป็นเส้นสีเขียว นะไม่ได้ใช้หรอกเราจะไม่ได้ต่อก็มันสตาร์ทติดนะครับสีเขียวตัวนี้เป็นไฟเกียร์ ง่ายๆเลยนะครับไฟเกียร์ว่างนะครับ เนี่ยให้สัญญาณเนี่ยมีแค่นี้ขึ้นมามี4เส้นเอ๊ะสีนี้ไปไหนเผื่อเราถามนะครับฉะนั้นครบแล้ว1 2 3 4นะครับเราแยกชุดนี้ pulser มาเข้ากล่องแต่กล่องมันมีอยู่5สายสายไหนไปอะไรมาดูกันนะ ต่อไปเส้นต่อมา เส้นต่อมาก็จะเป็นสี นะครับ เหลือง กล่อง CDI นะ มีสีเหลืองแถบแดง เหลืองแถบแดงนะครับ พอเหลืองแถบแดงเสร็จต่อมาก็จะเป็นนะครับ ดำ นะครับเหลือง เดี๋ยวลบ CDI นี่ออกเลยออกไหมเอ่ย เนี่ย CDI นี่ออกดำแถบเหลืองเรารู้แล้วว่ากล่อง CDI ดำนะครับแถบเหลือง นะดำเหลือง นะดำเหลืองเสร็จแล้ว นะครับดำเหลืองเสร็จแล้วก็มาสีดำนะครับสีดำสีดำไม่ใช่ ดำแถบเหลือง ต่อมาก็จะเป็นน้ำตาลดีกว่า สีน้ำตาล น้ำตาลนะครับแถบขาว เนี่ยนะครับตามด้วยสีดำ มันอยู่ใกล้คอยทำไมถึงก็ดำอันนี้มีเหตุของมันอยู่ดูดี ตืดเข้าไปเห็นไหมสีดำเข้าคอยเลย เส้นนี้เห็นไหมมันแปลกนะมาอย่าไปลงกาวนะครับ นะ ไฟเข้าเส้นไหนอีกถ้าผมทำไปมันลกอย่างนี้จะมีไฟสายไฟที่เราใช้หลักๆอยู่แค่4เส้นนะครับ4เส้น นะทีนี้สายไฟเข้านะครับสายไฟเข้าก็จะเป็นน้ำตาลเส้นนี้ ไฟเข้าผมจะทำสัญลักษณ์นี้นะ12 โวลต์นะครับ12 โวลต์ นะครับไฟเข้านะ ทำเป็นสวิตช์ให้ off run 12 โวลต์ เป็น DC นะครับไฟผ่านแบตเปิดสวิตช์ปั๊บ นะครับเปิด off run ปั๊บไฟจะวิ่งเข้ามาเลี้ยงที่กล่องทันทีเนี่ย สี นะครับน้ำตาลขาว นะครับสีน้ำตาลขาว ต่อมานะครับต่อมาดำแถบเหลืองมันจะพับๆหน่อยนะ ดำแถบเหลืองเส้นนี้นะครับนะเส้นนี้มันลงกาว นะเห็นไหม แล้วก็สีเหลืองแดง เหลืองแดงเส้นนี้ไม่ต้องไปทำอะไรครับ นะไม่ต้องมาทำอะไร ผมก็ตามไม่ทันว่ามันไปไหนนะครับไม่ได้ต่อแค่นี้ก็ติดแล้ว นะอาจจะเป็นเซนเซอร์คาบูหรือเซนเซอร์อะไรสักอย่างนะครับตัวนี้ นะครับไม่ได้ใช้นะเหลืองแดงนะที่ใช้หลักๆ pulser นะครับ ดำเหลืองลงกาวนะ บางครั้งเราไปเข้าใจผิดก็คือเอาดำเหลืองนี่ไปใส่คอยมันจะไปจำ Honda ไม่ได้ นะครับแล้วเอาดำลงกาวนั่นก็ไม่ติด ฉะนั้นคลายแม็กตัวนี้นะครับดูให้ดี นะครับดูให้ดีนะ แล้วก็ไฟออกมาหาแบต เตอรี่เรา จากแผ่นชาร์จ ปืดเข้ามาตืดเข้ามาจะเป็นบวกกับลบ นะครับบวกกับลบนะ ตัวนี้ก็จะเป็นดำลบ นะครับแดงก็จะเป็นบวกอย่างนี้ มีแค่นี้นะครับสรุปง่ายๆนะครับมาดูกันนะที่จะจับให้ดู นะครับนี่ที่ผมสเก็ตออกมาให้เราดู นะครับมัดไฟขึ้นมาเห็นไหม ปั๊บเข้าไปแผ่นชาร์จ2เส้นนี้นะครับก็เป็นสี นะขาวแดงกับสีเหลือง2เส้นนี้เป็นไฟ AC นะมัดไฟพอออกมาแล้วก็จะแปลงเป็นไฟ DC นะไฟ DC ตัวนี้ นะครับ DC ไฟกระแสตรงก็เข้ามา แล้วเราจะใช้ไฟหน้าก็เจาะสีนี้ไปเลยนะครับไฟหน้าเจาะเอาไปใช้กับไฟหน้า นะครับไฟหน้าเส้นหนึ่งของไฟหน้าก็จะลงกาว มีแค่นี้ นะ ไม่ยาก นะส่วนจุดระเบิดก็ pulser เส้นเดียว นะครับสีน้ำเงินเหลือง นะ สีเหลืองแดงก็ไม่ได้ใช้ ส่วนดำเหลืองก็ลงกาวนะดำเหลืองลงกาวแล้วก็น้ำตาลขาว นะครับน้ำตาลขาวก็ไฟเข้ามาเลี้ยง นะครับส่วนสีดำ นะสีดำก็มาเลี้ยงคอย นะ จบแล้วของระบบคาวาซากิ นะครับคาวาซากิ นะครับ KLX 150 นะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ฝากไลค์ขอบคุณที่รับชมและติดตามโอเคขอบคุณครับ